ครับวันนี้ วันนี้ก็มา ติดตามนะครับ ประมาณ หลายปีแล้วนะครับที่สวน ลุงสมบูรณ์ ที่ชุมพรนะครับ กี่ปีแล้วนะ
สามสามปีได้สามปีได้ครับครับ
สามปีเนาะ สามปีแล้ว อาร์ ดี สองห้าหนึ่งเป็นเป็นเป็นสารจากงานวิจัยของผมนะครับ เกี่ยวกับข้าวหอมมะลิ ทำให้ข้าวหอมมะลิเพิ่มขึ้นนะครับ ประมาณ สี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ใช้ง่ายนะครับก็ฉีด อย่างต่ำก็สองครั้งต่อปี หลังจากนั้นก็มาเผยแพร่ มาต่อยอดทาง สวนทุเรียนนะครับ ทำมาหลายปีแล้ว ก็ ที่ระยองตราดแล้วจันทบุรี แพร่
อาร์ ดี สองห้าหนึ่งนะตัวนี้นะ
ครับ
ใช้ประจำ
ใช้ประจำ
นะ
ครับ แล้ว การบำรุงเป็นไงบ้างครับบำรุงดอกบำรุงต้นเนี่ยครับเราก็
มันมันก็ดีอยู่นะมันก็
เราก็ฉีด
อ่าก็ใช้ได้
ครับ ครับ
ก็เหมือนเดิมอะเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเนาะ
เหมือนเดิม
เราก็ฉีดอย่างช่วงมีช่วงหางแย้หางไอ้ช่วงกำลังนี้ก็เราก็ฉีดใต้ท้องใต้ท้องกิ่ง
หนัก นะ ฉีด ฉีดนั่นแหละ
ครับ
ฉีดใต้ท้องกิ่งฉีดทั้งต้นแล้วแหละ
ครับอืม
แล้วก็ ขั้วจะยาวนะขั้วยาวเหมือนเดิม
ขั้วขั้วใช่ใช่ครับครับถ้าถ้าอาดีขั้วจะยาวแต่ยาวแล้วขั้วจะเหนียว
นะ นะ ขั้วยาว ไม่ค่อยหล่นหรอกไม่ค่อยหล่นนะ
ไม่ค่อยหล่น อ๋อครับนั่นแหละ ขั้วจะเหนียว
ขนาดแรงนี้ยังไม่ค่อยหล่นเลยน้ำไม่ค่อยน้ำไม่ค่อยถึงเท่าไหร่อะคือว่ามันไม่เหมือนกับฝนตก
อ่า อืม ครับ
มัน รดน้ำมันก็เฉพาะ โคนต้นมานะรอบๆพุ่มมัน
ครับ ครับครับ
ในพุ่มในพุ่ม
ครับแล้วเราก็เอาเนี่ยฉีดบำรุงดินด้วยอ่าลงลงลงดินไปด้วย
ที่บำรุงดินด้วยนะ
คือเดี๋ยวให้เขาเกี่ยวแหนงเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะแต่งลูกละ
อื
อืม
ม
เกี่ยวแหนงเพราะว่าไม่ให้แหนงนั้นขึ้นแบบมาแย่งอาหารเขาไง
ใช่
ก็เลยต้องเกี่ยวทิ้งไปก่อน
อืม
แล้วก็ค่อยมาแต่งลูกอีกทีนึง
อืม ค่ะ
จะได้เห็นลูกชัดๆด้วยอยู่ตรงไหนบ้างอะไรเงี้ย
แต่ต่อคัดเกรดลูกไว้เนาะ
ค่ะ
เอาลูกที่สวยๆที่ดี
ค่ะลูกที่สวยๆลูกที่ไหนที่
อ่า
ตามเพื่อนไม่ทันเป็นรุ่นหลังก็ถ้าไม่อยู่ใน ระดับของเขาก็เอาออกไปเลยดีกว่า
อืม
อืม
ค่ะ
จะได้ไม่แย่งอาหารด้วย
ค่ะค่ะ
ตัดใจไปเลย
ตัดใจไปเลยเอาออกไปเลย <laughs> นี่เขายังแต่งไม่เสร็จนะเนี่ย
อ่า
มีบางต้นยังหลงๆอยู่
อืม
เดี๋ยวช่วงบ่ายๆเขาคงจะมารดน้ำกันน่ะ
อืม
วันนี้เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาได้ตัดหรือมั้งเนี่ยเนาะ
ประมาณนั้นนะคะประมาณนั้นนะคะ
ประมาณกรกฎา อืม รุ่นแรกเนาะรุ่นแรกกรกฎา
ค่ะ ค่ะ
ส่วนปัญหาอย่างอื่นก็ยังไม่ไม่ค่อยมีเท่าไหร่มั้ง
ก็ไม่ค่อยมีหรอก
ครับ
มันก็อยู่พื้นพื้นนี่แหละอยู่พื้นนี่
ครับแต่พอเราใช้ตัวนี้ฉีดอยู่ประจำอะเนาะ
จะประจำประจำนะฉีดลูกฉีดดอกฉีดหางแย้อะไรก็ใช้ตัวนี้แหละ
<laughs> ครับ
ฉีดต้นก็ไปทุกทุกทุกครั้งที่ฉีด
อ่า
จะใช้ตลอด
อืมครับ
นะ ไม่เคยทิ้งหลายปีแล้วนะ
อ่า โอ้หลายปีแล้วเนาะ
<laughs> หลาย
ครับใช้ต่อเนื่องหลายปีแล้ว
หลายต่อเนื่องแล้ว
ครับ ก็ผลผลผลิตเป็นไงฮะเพิ่มขึ้น
ก็ รอบที่แล้วนี่ได้ได้สิบกว่าตันนะไม่มันไม่ได้ใช้สาร
ที่ อ่า
มันเป็นติดต่อกันมาเรื่อยๆ
ครับ ครับ
นะ
ก็ ปริมาณเพิ่มขึ้นทุกทุกปีไหม
มันก็อยู่เสมอเสมอแหละเมื่อมันขึ้นขึ้นลงลงมันไม่แน่แล้วนะมันอยู่ที่ต้นมันนะอยู่ที่ต้น
เสมออ่า ครับ ครับ มันมัน อยู่ที่ ครับ
มัน
ที่ราคาด้วย
อ่ามีมีดีได้ดีได้ราคาไง
<laughs> ครับ ครับ
<coughs>
ก็คือไม่ได้ไม่ได้บังคับให้ออกพร้อมกันใช่ไหม
มัน ใช่ ไม่ได้บังคับ เราไม่ได้บังคับเลยนะเนี่ยธรรมชาติล้วน
อืม
ๆ เลย เพราะฉะนั้นต้นหนึ่งอะมี
อืม
สาม รุ่น ทั้งมะเขือพวงเล็ก มะเขือพวงใหญ่ ไอ้ที่บานก็บาน ไอ้ที่เป็นหางแย้ก็มี
อืม
นั่นแหละ มันก็เลยเป็น สาม รุ่นน่ะ เวลาขายนี่ ก็ต้องเป็น สาม รอบอะ <chuckles>
ขายได้เรื่อยๆว่างั้น
เออ ขายได้เรื่อย
อ่า
ๆ <chuckles> ขายทั้งปี <chuckles>
ได้รับเงินล้านได้รับเงินล้านเรื่อย
เรียกว่าขายทั้งปีเลย
ขายทั้งปี
โอ
พอหม้ดก็เป็นใหม่อีก
อืม
เป็นทวายทีนี้ <chuckles>
ก็รองรับกับ รอบที่แล้วออกรถใหม่ใช่ไหมอ่ารถใหม่ก็มี
ใช่ๆ ๆ
ๆเออ
ออกมาเรื่อยๆ
ออกมาเรื่อย ๆ อุ๊ย ของพี่ชายนั่นก็ออกไล่ ๆ กันนะกับกระบะเนี่ย
เออ
อ่
เนอะ
ค่ะออกไล่
า
ๆ กัน
ได้เงินล้านแล้วอะ
อืม ของพี่ชายก็ Fortuner ก็
เนอะ
ก็ไปออกที่กรุงเทพเหมือนกัน เพราะว่าแถวนี้ไม่มีรถ
สบายเลย
แถวนี้ไม่มีรถนะ
อ่า
ต้องไปออกที่ ที่อื่นโอ้ กว่าจะได้รถ
อ๋อ
ต้องไปจองก่อนใช่ไหมพี่แมว
ใช่จะไปจองก่อน แล้วก็ไม่มีด้วยนะ ต้อง ต้องสรรหากว่าจะได้รถอะ
อืม
รถรถไม่ใช่ว่า จองปุ๊บได้ปั๊บนะ ต้องรอ
รอคิวเนาะ
ใช่ รอคิว แถวนี้น่ะ ไม่ต้องรอหรอก ยาก
หลังหลังจากใช้อาร์ดีเรียกว่า ซื้อรถแบบสบายๆพูดถึงง่ายๆนะ
ค่ะซื้อรถแบบสบาย ๆ
<laughs> พอพอรับทั้งเดือนทั้งปีเลยนี่โอ้โห
<chuckles> ใช่ ๆ
ประหยัดด้วยนะเนาะลดต้นทุนเนาะ
ใช่
อืมสบาย
เพราะว่า
ๆ
เลย
นิดเดียวใช้ไม่ได้เยอะ
เงิน เงินในกระเป๋าก็สบาย
ไม่ต้องไม่ต้องสรรหาอะไรมาใส่เยอะ ใช้ อาร์ ดี เนี่ยเป็นหลัก
อืม
นะเวลาเข้าสวนก็ไม่ต้องโพกผ้าคาดจมูกใช่ไหมปลอดภัย
ค่ะ ใช่ๆ ใช่ ไม่เหม็น ไม่เหม็น
สบาย
ค่ะ
ปลอดภัยกับผู้ผู้ผู้ใช้แล้วก็ปลอดภัยกับผู้บริโภคนะคะอืม
ใช่ๆ ใช่ๆ แล้วก็สัตว์เลี้ยงของเราก็เยอะเนาะ
อืม
อ่
ไก่ก็เป็นร้อย
อืม
า
ห่านอีก หมา น้องหมา น้องแมวอีก เต็มไปหมด
อากาศก็ดี
ที่นี่ ค่ะ อากาศก็ดี
อืมออกซิเจนเยอะที่นี่
ใช่
มันอยู่สวน
ยอดแล้ว
บ้านเราเองเนาะ
ไม่ใช้จะไม่รู้จะว่ายังไงแล้วเนาะอาดีเนี่ย
ใช่ ต้องกอง ต้องลอง
อ่
อยากจะรู้ต้
ช่วย
า
องลองเอง
ช่วยช่วยแนะนำเลยช่วยแนะนำ
ก็ ก็ ก็อยากจะรู้ว่าใช้แล้วดีเป็นยังไงเนาะ อ่าเดี๋ยวให้ดูผลิตภัณฑ์ด้วย
อ่า อืม
ถ้าอยากจะรู้ว่าใช้ดียังไงก็ ก็ต้องลองใช้ ต้องเปิดใจลองใช้นะคะ จะได้รู้ว่าเงินล้านเนี่ยมันมายังไง <chuckles>
ว้า นี่คือที่มาของเงินล้านใช่
จาก
ใช
ไหม
จากจากที่ไม่เคยจับใช่ไหม
่ ๆ ใช่ๆ
โอ้โห
ไม่เคยผ่านบัญชีนะเงินล้านเนี่ย ใช้ อาร์ดี
อ่า
เนี่ย
แล้วปี
เงินล้านผ่านบัญชี
เรียกว่าปีที่แล้วเนี่ยทั้งปีเนี่ยจับจับไปแล้วเงินล้านเนี่ยหลายหลายล้านแล้วไม่ใช่ไม่ใช่ล้านเดียวหลายหลายล้านเลย
ใช่ ใช่ๆสองรอบเลยอะ
<laughs> แน่นอนเลย
อันนี้ก็เป็นคำยืนยันจาก
<laughs>
ใช่
ใช่
คุณอาริยาหรือพี่แมวของเราเนาะอ่า
ค่ะ อืม
ลูกลูกลูกคุณลุงสมบูรณ์นะเป็นทายาทรุ่นที่สองใช่ไหมคะ
ใช่ๆใช่ค่ะ ต้องลองดู <chuckles>
หญิงแกร่งนะทุเรียนสามสิบสี่ไร่เอาอยู่
เอาอยู่ เอาอยู่
<laughs>
ออกหลายรุ่นด้วยเนาะ
เรียกว่าเก่งเก่ง เนี่ยลูกพ่อโดยตรงเลย
น่า
นี่ลูกพ่อ <laughs> ขยัน
อืม โอเค
โอเค
โอเคสำหรับวันนี้ก็ถือว่า
ครับ
เนาะ
ค่ะ
ครับวันนี้ก็เดี๋ยวขอบคุณพี่แมวมากที่พาชมสวนเนาะแล้วก็ช่วยโฆษณา
ค่ะ ๆ ค่ะ
อาร์ ดี สองห้าหนึ่งให้กับทีมเรานะฮะใช้ดีจริงๆเนาะ
<laughs> โอ้ ยินดี ๆ อยากให้ทดลองใช้
<laughs>
เออ
ใครมีสวนทุเรียนลองดูนะ หรือไม่ต้องสวนทุเรียนก็ได้
อ่า อ่า
ใช้เถอะ
อืม
อยากให้ลองค่ะ
อืมไม่ลองไม่รู้
ใช่ ไม่ลองไม่รู้
ไม่ลองไม่รู้
<chuckles>
นี่แหละกำไร
แล้วทำยังไงเขาอยากจะรู้ผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์มันคืออะไรล่ะพี่ใหม่
ก็ยูทูบเลยไง <laughs>
อ่าช่องช่อง Dr. Gon Sukkasem นะครับ มีหลายๆคลิปแล้วนะครับตอนนี้ฮะ
อ่า อ่าช่วยบอกเบอร์ติดต่อ
อ่าเบอร์ติดต่อนะครับอ่าของทีมเราหรือว่า
ของด็อกเตอร์
Dr. Gon Sukkasem นะครับ เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ นะครับ
ครับ
ท่านใดสนใจนะครับ โทรมาได้ที่เบอร์นี้นะครับ
อ่าหรือหรือคนที่อยู่บริเวณชุมพรเนี่ยจังหวัดชุมพรอยากใกล้ๆ
หรือที่ครับ
ค่ะ
เขาอยากจะมาชมเนาะมาชมสวนเนี่ยช่วยคุณแมวช่วยบอกเบอร์หน่อยครับ
ค่ะ ก็ ก็โทรมาได้นะคะ อ่า ศูนย์ แปด สอง แปด ศูนย์ สอง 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 เก้า เก้า นะคะ
ครับ
ค่ะ
อ่าเมื่อเมื่อเมื่อวานนี้ก็มีมีคนชุมพรเนี่ยอยู่เขาอยู่ท่าแซะเนี่ยเขาบอกเอ๊ะแถวแถวนี้มีมีใช้ตรงไหนบ้างนะอะไรอย่างเงี้ย
ถ้า ใช่ ก็โทรมาค่ะ เมื่อวานก็โทรมา
เออนั่นแหละ อ่าอยากอยากมาชมเนาะอยากมาชม
ค่ะ ค่ะก็ก็ชวนเขามาเหมือนกัน บอกว่าถ้าว่างก็มา อย่างวันนี้ดอกเตอร์มาบินโดรนให้ ใช่ไหมคะ
อ่า
ก็บอกมา มาคุยกับดอกเตอร์ก็ได้นะ
อืม
เขาบอกว่าเดี๋ยวแบบได้ไว้มีโอกาสเดี๋ยวเขาจะมา เขาถามอยู่ว่าบ้านอยู่ตรงไหน
<laughs> อ่า
อ
ค่ะ
เออ
ืม
ครับ
อืม
นั่นแหละ <laughs> สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ
ค่ะ
ค่
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ะ
ค่ะ